สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อนางสาวปัทมิกามราฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อครูจี้ค่ะ
ค่ะ คุณครูชื่อนางสาวโสภาสงวนศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูฟางค่ะ
คุณครูทั้งสองท่านนะคะ จะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ดูแลเสื้อผ้า เราจะมาเริ่มเรียนเวลา 10:30 น.นะคะ ในวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม พศ 2564 เวลา 10:30 น.เราจะเรียนเรื่องที่ 1 ซ่อมแซมเสื้อผ้ากันค่ะ วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม พศ 2564 เวลา 10:30 น.เราจะเรียนเรื่องที่ 2 กันนะคะ การซักและพับเสื้อผ้าค่ะ
นักเรียนคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่การเรียนการสอนโดยคุณครูนะคะ จะมีการบ้านและใบงานให้นักเรียนทำกันนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ